สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 15 เมษายน 2568 3 ทุ่มครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้กับอสมฟัง 4 เรื่องสำคัญสำคัญดังนี้ครับ วันนี้จะพูดเรื่องเกี่ยวกับร่างพรบอสมนะครับ หรือว่าร่างกฎหมายอสม ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่ กระทรวงสาธารณสุขเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีไปแล้ว เมื่อ 8 เมษายน 2568 และคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักการอนุมัติหลักการให้มีกฎหมายนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะ นำร่างกฎหมายนี้ ไปดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป แล้วก็เป้าหมายสุดท้ายก็คือส่งถึง สภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรออกกฎหมายต่อไป นี่แหละครับ ตอนนี้ยังเป็นร่างกฎหมายอยู่ยังไม่ใช่กฎหมายนะครับ ยังไม่มีผลบังคับใช้ แต่อย่างไรก็ตามวันนี้ ก็จะมาพูดล่วงหน้าไปก่อนว่า ถ้าสมมุติว่าร่างกฎหมายนี้ ไปถึงสภาผู้แทนราษฎรแล้ว และสภาผู้แทนราษฎรออกกฎหมายเสร็จ แล้วก็ประกาศใช้แล้วนั้น วันนี้จะพูดถึง4เรื่อง 3เรื่องแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอสม.กับ ผู้ใหญ่บ้าน กำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสำนักกำนันสทสอบตนายกเทศมนตรีนายกอบตอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นอย่างไร นะ คือปัจจุบันนี่ ยังไม่ได้ออกกฎหมายนั้นอสม.ก็ยังเป็นได้หมดทุกอย่างที่กล่าวมาอสม.เป็นกำนันก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ได้ เป็นนายกอบตเป็นสทเป็นสอบตได้หมดเลยตอนนี้เพราะว่ายังใช้ระเบียบเดิมอยู่ระเบียบอสม.พ.ศ. 2554แต่ว่าเมื่อประกาศใช้กฎหมายแล้วสมมติว่าออกกฎหมายพรบอสม.เสร็จและประกาศใช้แล้วนี่ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เป็นดังนี้ครับ จะเล่าให้ฟังรวม4เรื่องดังนี้ครับ ข้อที่1ครับกรณีใครเป็นอสม.อยู่ก่อนกฎหมายประกาศใช้นะครับ เป็นอสม.ปกติอยู่แล้วก่อนกฎหมายประกาศใช้ ทีนี้พอประกาศใช้กฎหมายพรบอสม.เมื่อใด ท่านเป็นอสม.อยู่ดีๆนี่แหละ หากท่านไปสมัครผู้ใหญ่บ้าน ไปสมัครสทไปสมัครสอบตไปสมัครเป็นนายกอบตไปสมัครเป็นนายกเทศมนตรีหรือใครไม่ได้สมัครผู้ใหญ่บ้าน แต่อยู่ในทีมงานของผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านแล้วต่อมาผู้ใหญ่บ้านคนนั้นได้รับการเลือกตั้ง เขาให้ท่านเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ทำนองนี้นะครับด้วย เอาละครับสรุปใครเป็นอสมอยู่แล้ว ต่อมากฎหมายนี้มีผลบังคับใช้กฎหมายพรบอสมมีผลบังคับใช้แล้วท่านไปเป็นผู้ใหญ่บ้านไปเป็นสทไปเป็นสอบตไปเป็นนายกอบตไปเป็นนายกรัฐมนตรีไปเป็นแพทย์ประจำตำบล ไปเป็นผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้านไปเป็นสารวัตรกำนันไปเป็นผู้ใหญ่บ้านก็แล้วแต่ท่านไปเป็นที่หลังกฎหมายบังคับใช้นะครับ ตอนแรกท่านไม่ได้เป็นอสม เข้าใจนะครับ ถ้าท่านไปเป็น ท่านจะมีลักษณะต้องห้ามเป็นอสมตามกฎหมายเลยและท่านจะพ้นสภาพความเป็นอสม นะ คือเขาให้ไปเป็น คือใครไปเป็นผู้ใหญ่บ้านไปเป็นสทไปเป็นสบตไปเป็นนายกอบตไปเป็นนายก เทศมนตรีไปเป็นสทอะไรประมาณนี้นะครับ จะพ้นสภาพความเป็นอสมไม่ได้เป็นอสมแต่ท่านจะไปเป็นสิ่งที่ท่านเป็นนั้นนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้ เป็นกลุ่มที่มีลักษณะต้องห้ามเป็นอสมตามมาตรา 25 ลักษณะห้ามเป็นอสมนะครับ เข้าใจนะครับประเด็นที่1นะครับ เรื่องที่1ที่นำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ เรื่องที่2ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเดิมนี่แหละแต่ว่าเป็นอีกลักษณะหนึ่งเรื่องที่2นะครับฟังครับ เรื่องที่2ใครเป็นอสมอยู่แล้ว ในปัจจุบันนี้นะครับเป็นอสมอยู่แล้วและขณะที่เป็นอสมก็เป็นกำนันด้วย หรือบางคนขณะนี้เป็นอสมอยู่แล้วเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย หรือบางคนขณะนี้เป็นอสมอยู่แล้วเป็นสทด้วยบางคนเป็นสอบตด้วยบางคนเป็นนายกอบตด้วยบางคนเป็นนายกเทศมนตรีบางคนเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบางคนเป็นแพทย์ประจำตำบลบางคนเป็นสารวัตรกำนันด้วยอ้าวใครเป็นอสมแล้วเป็นตำแหน่งเหล่านี้ด้วย แล้วก็เป็นอยู่แล้วอย่างนี้อยู่ก่อนกฎหมายพรบอสมประกาศใช้ เป็นอยู่ก่อนกฎหมายพรบอสมประกาศใช้ หากกฎหมายพรบอสมประกาศใช้เมื่อใด ท่านจะยังมีสภาพเป็นอสมต่อไปเพราะในกฎหมายเขาจะมีบทเฉพาะกาลไว้ ท่านจะไม่พ้นสภาพเป็นอสมเพราะในบทเฉพาะกาล ตามร่างกฎหมายพรบอสมมาตรา50 วรรค 3เขาไม่ให้นำ ลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 25 มาใช้กับอสมเดิมนะครับเพราะมีบทเฉพาะกาลห้ามไว้ เพราะมีบท ขออภัยครับเพราะมีบทเฉพาะกาลยกเว้นไว้เพราะนั้นคนที่เป็นอสมอยู่แล้วและเป็นตำแหน่ง ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านสทนายกอบตสบตแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันอะไรประมาณนี้ครับ กฎหมายประกาศใช้แล้วท่านยังเป็นอสมต่อไปและไม่พ้นสภาพความเป็นอสมนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นจนครบวาระ กำนันครบวาระผู้ใหญ่บ้านครบวาระสทครบวาระสบต ครบวาระนายกครบวาระนายกอบตเทศมนตรีครบวาระผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันอะไรอะไรก็แล้วแต่ถ้าท่านเป็นอสมอยู่จนครบวาระแล้ว ทีนี้ท่านจะเป็นอสมอย่างเดียว ถ้าท่านไปสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านอีกเป็นสทอีกเป็นสอบตอีกทำนองนี้ถ้าสมัครแล้วได้เป็นด้วย จะพ้นสภาพนะครับ เข้าใจนะครับอันนี้เรื่องที่สองเราสู่กันฟังวันนี้ เรื่องที่3นะครับ การคัดเลือกอสม.ใหม่หลังประกาศใช้กฎหมายพรบอสม.ทีนี้ เราจะพูดถึงคนที่ยังไม่ได้เป็นอสม.แต่จะมาสมัครเป็นอสม.ทีละทีนี้เพราะว่าเขาจะมีการคัดเลือกอสม.ใหม่ แทนอสม.คนเดิมที่พ้นสภาพไปแทนอสม.คนเดิมที่ตาย หรือลาออก หรือมีการคัดเลือกอสม.ใหม่เนื่องจากได้รับโควต้าอสม.เพิ่มเติมในหมู่บ้านตำบลนั้นทำนองนี้นะครับ ทีนี้การคัดเลือกอสม.ใหม่หลังประกาศใช้พรบอสม.นะครับ ใครเป็นกำนัน ใครเป็นผู้ใหญ่บ้านใครเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใครเป็นแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันใครเป็นสทใครเป็นสมาชิกอบตใครเป็นนายกอบตใครเป็นนายกเทศมนตรีนะครับ จะไม่มีสิทธิ์มาสมัครเป็นอสม.เพราะ กลุ่มดังกล่าวกลุ่มที่กล่าวชื่อมานี้นะครับชื่อตำแหน่งดังกล่าว มีลักษณะต้องห้ามเป็นอสม.ตามมาตรา 25 ที่เขาร่างไว้ในกฎหมายพรบอสม.นะครับเพราะฉะนั้นหากร่างกฎหมายพรบอสม.ออกเป็นกฎหมายและประกาศใช้ปั๊บเนี่ย นะครับ คนที่มีตำแหน่งเหล่านี้ก็ ไม่มีสิทธิ์สมัครเป็นอสม.เพราะมีลักษณะต้องห้ามเป็นอสม.ตามมาตรา 25 ที่กำหนดไว้ในร่างพรบอสม.หากกำหนดไว้ในร่างพรบอสม.และเขาออกกฎหมายตามนี้ สภาผู้แทนราษฎรออกกฎหมายตามนี้ก็กลุ่มนี้ไม่มีสิทธิ์เป็นอสม.เพราะเข้าข่ายลักษณะต้องห้ามเป็นอสม.นะครับ นี่ก็คือ3เรื่องที่เล่าสู่กันฟัง ที่เกี่ยวกับอสม.ที่เกี่ยวกับตำแหน่งต่างๆในหมู่บ้าน นะครับใครมีสิทธิ์เป็นอสม.ใครไม่มีสิทธิ์เป็นอสม.หลัง ประกาศใช้กฎหมายพรบอสม.จะเป็นแบบนี้นะครับ3เรื่องแล้วนะครับต่อไปเรื่องที่4ครับ เรื่องที่4หลังจากกฎหมายพรบอสม.มีผลบังคับใช้นะครับหากออกกฎหมายแล้วนะครับเล่นผลบังคับใช้แล้ว คนที่จะเข้ามาเป็นอสม.ใหม่จะต้องมีอายุ18ปีขึ้นไปถึงไม่เกิน60ปีนะครับ อันนี้ใช้สำหรับการคัดเลือกคนมาเป็นอสม.ใหม่นะครับ ส่วนคนที่เป็นอสม.เก่าอยู่แล้วนะครับอสม.เก่าอยู่แล้ว หากมีอายุเกิน60ปีก็จะเป็นอสม.ต่อไป เพราะว่าในการนำอายุ18ถึง60ปี มาใช้นั้น18ถึง60ปีมาใช้นั้นเขาใช้สำหรับคัดเลือกอสม.ใหม่นะครับ ส่วนการพ้นสภาพอสม.ในร่างกฎหมายพรบอสม.ไม่ได้กำหนดอายุว่าอายุกี่ปีพ้นสภาพเพราะฉะนั้นถ้าหากออกกฎหมายตามนี้ การพ้นสภาพอสม.จะไม่กำหนดอายุครับจะเป็นอสม.ได้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายหรือลาออกหรือพ้นสภาพตามเหตุอื่นๆที่ระบุไว้ในกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นอสม.จะเป็นได้ ทุกอายุเกิน60ปีก็เป็นได้นะครับ ถ้าใครได้เป็นอสมแล้ว เพราะว่า ไม่กำหนดอายุพ้นสภาพอสม แต่คนที่จะเป็นใหม่คนที่จะมาเป็นอสมรายใหม่นั้น จะต้องมีอายุ18ปีขึ้นไปและอายุไม่เกิน60ปีบริบูรณ์ด้วยจึงจะมาเป็นอสมรายใหม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องที่4ก็นำมาบอกอสม15 เมษายน 2568 วันนี้ครับ ทั้งหมดก็คือ4เรื่องสำคัญก็หวังว่าจะทำความเข้าใจให้กับพี่น้องอสมมากขึ้นกว่าเดิมเกี่ยวกับร่างพรบอสมนะครับ ในร่างพรบอสมยังมีเรื่องที่พี่น้องอสมต้องรู้อีกมาก ก็อย่างไรก็แล้วแต่อันนี้ก็คือร่างพรบอสม ก็จะต้องถ้าอยากจะรู้จริงๆและมีผลบังคับใช้จริงๆกับอสมนั้นก็จะต้องรอจนกว่าออกกฎหมายเสร็จพอออกกฎหมายเสร็จแล้วประกาศใช้อสมตัวนั้นจึงจะเป็นเรื่องที่บังคับใช้จริงๆส่วนตัวที่เราอธิบายในค่ำคืนวันนี้ เป็นที่เขาเขียนไว้ในร่างพรบอสม หากร่างพรบอสมถูกออกกฎหมายตามที่ร่างพรบอสมกำหนดนี้ก็จะเป็นไปตามนี้ แต่ถ้าหากว่าการออกกฎหมายมีการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนไปจากร่างก็อาจจะอธิบายใหม่ตามที่เมื่อออกกฎหมายแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ